บทเรียนชีวิต ยี่สิบสอง ข้อ ในโลกที่แสนวุ่นวาย ขอบคุณเนื้อหาจากช่อง ยูทูบ The BookTeller หนึ่ง ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งต้องหาความสนุกให้ชีวิต สอง คัดกรองสิ่งที่จะมารบกวนชีวิต สาม หากจะดูครูให้ดูจากการกระทำ สี่ หยุดหายไปเพื่อพัก ปล่อยให้คนอื่นคิดถึงคุณบ้าง ห้า จงหมั่นสานความสัมพันธ์กับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ หก การขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย เจ็ด จงเรียนรู้ชีวิตผ่านเรื่องราวของคนอื่น แปด การถ่อมตัวคืออำนาจ เก้า อิสรภาพไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่อยู่ที่คุณกล้าเป็นตัวเองหรือไม่ สิบ เร็วไม่ว่าช้าให้เป็น สิบเอ็ด อยากให้ชีวิตเจริญจงรู้จักแบ่งปันผู้อื่น สิบสอง สิ่งที่คุณอ่านทุกวันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต สิบสาม หากคุณรู้สึกดีกับใคร อย่ารอที่จะบอกเขาคนนั้น สิบสี่ เลือกทำในสิ่งที่ทำให้ชีวิตในระยะยาวของคุณดีขึ้น สิบห้า ฝึกให้ตัวเองเป็นมิตรที่ดี สิบหก ถ้าอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับใครสักคน ลองคิดถึงวันที่พวกเขาจากคุณไป สิบเจ็ด เพื่อนแท้จะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าในสถานการณ์ไหน และคุณก็ควรอยู่เคียงข้างเพื่อนของคุณด้วย สิบแปด อย่าด่วนตัดสินผู้คนเพียงเพราะเขาทำในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย สิบเก้า การมีความหวังกับอนาคต ดีกว่าการคิดถึงมันในแง่ลบ ยี่สิบ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ลองคบหาเพื่อนที่อายุน้อยหรือมากกว่า ยี่สิบเอ็ด จงทิ้งเรื่องราวดีๆเอาไว้เบื้องหลัง ยี่สิบสอง จงเต็มที่กับคนที่คุณรัก ขอบคุณครับ